มาดูพ่ออาซีทำกับข้าวนะคะ คือมืดเถอะวะ เดี๋ยวยายก็จะมาลวกผักค่ะ ลวกผักกินกับป่นกุ้งนะคะ
ใส่พริกนะครับ ป่นกุ้ง เหมือนกับป่นปลา
ซื้อยังอัน ที่อันไม่ซื้อเนาะ เปิดแก๊สให้หน่อยคุณพี่ ลงแก๊สไม่ได้นี่ ลวกผัก
โอ้ย ตายพริกเข้าปากแล้ว
นายเกลือ อันนี้บอก
อืม
ก็ใส่เกลือ
ใส่นิดหน่อย
ผงชูรสมา
มาผงชูรส
หม้อนี่เก็บแล้วบ่
แล้ว
เก็บเนาะ
ร้อนแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ
ร้อนแล้วเอาไปร้อนแล้ว
โอ้โห ข้าวนึ่งเยอะ ไม่ต้องมาหรอก
นึ่งเสียวพักนั้นมาน้ำมันไม่แต่นึ่งเย็นเป็นเย็นเป็นแล้วไปตัก ป่นกุ้งก็ต้องใส่หอม ผักชี
ใช้เผ็ดๆแน่
เดี๋ยวชิมดูก่อนกลัวมันเผ็ด
ยอดปลาแดกใส่ป่ะ
เรียบร้อยแต่เมื่อต้มพอใส่แล้ว
พอ ป่นกุ้งแบบภาษาบ้านเฮาเด้ออันนี้นะ
เหมือนกับป่นปลา
เออ เอา
โอ้มีบอกกับมา
ก็นางไงยื้อเอาข้างหลัง
มันต้องล้างก่อน
เดี๋ยวเขาจะล้างเราโคกเราจะเอากระแบะมาโรด
เราจะว่า
เงยหน้าขึ้นอยู่คือคือดำไม่ต้องใส่อะไรเลยไปใช้ถ้วยพอแล้วมันจะเค็มเด้อ
ไปเติมมาที่นู่นเนาะ
อืม
มีน้ำปลาอยู่
ถ้วยไม่เอาถ้วยนู่นนี่นี่ถ้วยอยู่นี่พ่อ นะมีอยู่ถ้วยที่เราล้างแช่ไม่ต้องเอามาเดี๋ยวจะล้างใหม่นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายล้างเองเอามาตักเลยค่ะเดี๋ยวถ้วยชามเดี๋ยวยายจะล้างเองค่ะแป๊บหนึ่ง มาตักเลยค่ะ
ถอกเลย
ก็แล้วแต่ค่ะ นะคะแล้วยายก็ลวกผักอยู่ค่ะ วางไว้นั่นแหละ ก็เบิ่งผักมันพดหรือยัง
เรียบร้อย
มันเดือดแล้วบอ
เรียบร้อย
ไม่ต้องไปจิกหัวมันเด้อ
ลองดู
มันจะมุ่น
ไม่มุนหรอก มันก็พอปรุงได้
ยุงครบค่อยนะโอ้บิน นี่
เรียบร้อย
นี่เนาะค่ะหน้าตา ป่นกุ้งค่ะ กุ้งค่ะ ไม่รู้แล้วกลับหัวกลับหางก็ไม่รู้คลิปคบนี่ก็ได้
น่าจะพอมั้ง
ไม่เอาลวกอีก ที่ไหนอันนั้นนะ
อะไร
อันที่ตักนะ
นี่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 
จองเจิงนะ ไหน ปิดเลยค่ะ พอแล้ว จบคลิปแค่นี้นะคะนี่ค่ะ ผักลวกค่ะ ผักลวกในหม้อนะคะสวัสดี
ออก ใส่